สวัสดีครับ น้ำผึ้งคือหนึ่งในครีมบำรุงผิวที่ธรรมชาติให้มา นอกจากช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัยแล้ว น้ำผึ้งยังช่วยลดการเกิดสิวได้อีกด้วย เหมือนกับเรื่องราวการรักษาสิวของน้องแป้ง สาวน้อยมอต้นที่ลองใช้สูตรลดสิวอักเสบด้วยน้ำผึ้งที่ได้มาจากเพื่อนแล้วได้ผลดี ส่วนจะดีแค่ไหนตามมาดูได้เลยครับ สิวอักเสบน่าเบื่อ
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ ปกติแป้งไม่ใช่คนเป็นสิวเยอะหรือรุนแรงอะไร เป็นสิวบ้างประปราย แต่ชอบเป็นสิวอักเสบประจำ ด้วยความที่อายุยังน้อย ไม่รู้จักยารักษาสิว และไม่อยากซื้อใช้เองเพราะกลัว พอเพื่อนแนะนำว่าให้ลองใช้น้ำผึ้งพอกหน้าดูก็เลยสนใจ บอกว่าลองใช้แล้วสิวยุบได้จริง แป้งเห็นว่าน้ำผึ้งเป็นของที่มาจากธรรมชาติไม่น่าอันตรายอะไร เลยตัดสินใจลองใช้ดู ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ
สูตรพอกหน้าลดสิวด้วยน้ำผึ้ง
ส่วนผสม น้ำผึ้งแท้ 100% ผงอบเชย วิธีพอกหน้า 1. ผสมน้ำผึ้งกับอบเชยด้วยกันในอัตราส่วน น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ต่ออบเชยผงเศษ1/2 ช้อนชา 2. ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า 1 รอบ จากนั้นทาน้ำผึ้งที่ผสมอบเชยทั่วหน้า หรือจะแต้มเฉพาะตรงที่เป็นสิวก็ได้นะคะ 3. ทาทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที นั่งเล่นเกมรอไปก่อน 4. จากนั้นนำผ้าชุบน้ำอุ่น เช็ดน้ำผึ้งที่พอกออก 1 รอบ จากนั้นค่อยๆล้างหน้าให้สะอาด ด้วยโฟมล้างหน้าตามปกติค่ะ 2 สัปดาห์แรก แป้งใช้พอกหน้าทุกวัน หลังจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นวันเว้นวัน พอสิวหายก็เปลี่ยนเป็น 2-3 ครั้ง หลังจากพอกหน้าด้วยน้ำผึ้ง แป้งรู้สึกว่าสิวอักเสบที่เป็นยุบลงจริงๆค่ะ หน้าเด้งขึ้น รอยสิวจางเร็ว ใช้สูตรนี้ประมาณ 4 เดือน หน้าดีขึ้นจนเพื่อนทัก รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ พอใช้ดีแป้งก็ชวนแม่และพี่สาวใช้ด้วย จนติดใจกันใหญ่ ตอนนี้น้ำผึ้งกลายเป็นครีมบำรุงผิวที่คนในบ้านขาดไม่ได้ไปแล้วค่ะ
น้ำผึ้งและผงอบเชย มีสรรพคุณช่วยลดแบคทีเรีย ช่วยสมานแผลให้หายเร็วขึ้น การพอกหน้าด้วยน้ำผึ้งช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้น ลดปัญหาสิว และช่วยให้แผลจากการบีบสิวกดสิวหายเร็วขึ้นได้ จัดเป็นมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมมากตัวหนึ่ง ซึ่งสูตรพอกหน้าลดสิวด้วยน้ำผึ้งนี้เหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวไม่มาก หรือสิวหายแล้วอยากบำรุงผิวให้รอยสิวจางลง แต่ไม่เหมาะกับคนแพ้เกสรดอกไม้ เพราะน้ำผึ้งมีส่วนผสมของเกสรดอกไม้รวมอยู่ด้วย ถ้าใครแพ้ควรหลีกเลี่ยงครับ
อ่านบทความรักษาสิวเพิ่มเติมได้ที่ acnedefend.in.th หรือ acnedefend.blogspot.com พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่แฟนเพจ Acnedefend ได้เลยค่ะ